ฮะ เฮ้ยแหมโอ้โหสีเขียวเขียวเจ้าหมูในอวยออกมานะ
โอ้โหเนี่ยมาด่าเราหน้าวังเรา
ฮะ
จ๋าจ๋าจ๋า
โอ้ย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 
จ๋า จ๋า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 
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บใจโอ้ยเจ็บแขนทนไม่ได้โอ้ยท่าเยอะเฮ้ยโอ้โห
จ๋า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  จ๋าจ๋า จ๋าจ๋าจ๋า จ๋าจ๋า จ๋าจ๋าโอ้ยโอ้ยจ๋า
หนักหนักแล้วเหนื่อย หนักแล้วเหนื่อย
จ๋า โอ้ยโอ้ยโอ้ยไหวมันเนี่ยกัก
เฮ้ยเจ้าสุกรน้อยตัวเนี้ยทำไมบือคงโง่ รู้ว่าข้าน่ะอยู่ที่ไหนยังไม่รีบหนีอีกยังกล้ามานอนอุตุหลับอยู่เป็นหมูอยู่นี่
ไม่มาวัน จะรังแกกันมากเกินไปแล้วนะเรื่องข้ากับตระกูลเก่าจะเกี่ยวอะไรด้วย
เหนื่อยแล้วเนี่ย
ตามจองร้ายจองผลาญอยู่ได้ ได้ ข้าคนเนี้ยก็ไม่ใช่กระจอกนะเว้ยเฮ้ยข้าไม่ยอมหรอก
เฮ้ย ไม่กระจอกแต่เป็นกระจิบเลย <laughs> ฟังดูเหมือนจะเก่งไม่น้อยมาอวดความเก่งให้ข้าดูหน่อยอยากเห็นความเก่งอ่ะ
โอ้ย ได้ งั้นเจ้ายืนจะหนีไปไหนล่ะรอลิ้มรสคลาดของข้า
เดี๋ยวคลาดผูโบของเจ้าเนี่ยนะ
อะไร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  เฮ้ย
คิดจะเอามาสู้กับข้าเดี๋ยวก็หักหรอก
เฮ้ยเฮ้ยนี่คลาดผูกเหรอได้ งั้นเขาจะเอา คลาดจ่อหัวเป็นก้าวรูเลยอ่ะเขาจะหย่อนไปเข้าปีหน้าจะได้เก็บเกี่ยวกินทันทีรอรับได้เลย
โอ้โหโอ้ยน่ากลัวน่ากลัว โอ้ย โอ้ยโอ้ยกลัวมากมาแล้วมาแล้วมาแล้วกลัวจัดเลย
รับได้เลยไอ้
เฮ้ยเจ้านี่นะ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 มันไงมงสวนมงสวน
จ่อเคาะเขาให้เนี่ย จ้าโอ้ย เด้งกลับโอ้ยโอ้ย
ไอ้เจ้าหมูโง่เอ้ยนอกจากจะโง่แล้วความจำยังไม่ดีด้วย500
อะไรอ๋อ อ๋อ
ปีก่อนที่ข้าอาละวาดบนสวรรค์น่ะถูกทหารสวรรค์ทุบตีฟันแทง
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ไฟเผาฟ้าผ่ายังไม่เป็นอะไรไทสร้างเราจีนจับข้าลงเตา7 7 49 วันจนได้ตาไฟทองคำหัวทองแขนเหล็กแค่คลาดเสียงเพลงของเจ้าจะทำอะไรได้ถ้าไม่เชื่อลองทุบอีกสัก2 ทีดูแน่เฮ้ย
โอ้ยแหมเจ้าลิงเหม็น พระเจ้าของสวรรค์
ทำไม ฮะ
ถูกพระยุไลจับขังอยู่ใต้ภูเขา ก็มาอยู่ที่นั่นดีๆทำไมเจ้าจะต้องแจ้นมาถึงวังเทพจุฑาของข้าด้วย
เฮ้ยเพราะว่ามีพระรูปหนึ่งช่วยข้าเอาไว้ข้ากราบเขาเป็นอาจารย์ข้าไปเชิญพระไตรปิฎก
โอ้โห อ่ะ
2 วันก่อนผ่านมาที่หมู่บ้านตระกูลเกาถูกตะเท่าเกาเชิญมาปราบเจ้าโง่อย่างเจ้างั้นไอ้หมูเว้ย
โอ้โห
อ้าวเฮ้ยล่วงเลย
<laughs>